พี่น้อง <laughs> มื้อนี้วันนาลีก็สิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดไปแกงเด้อ มื้อนี้ยังแข็งเกเดอยู่ คักๆ หลาย ปาดเอานี่เนาะ ปาดโต เอาไว้ให้เพิ่นนั่นเกิดใหม่อีก
ใหญ่ๆ ฮะ
โอ้ย คักแท้ แน่นๆ ตัดๆ อยู่พี่น้อง ป้า เฮาจงอันนี้ก็ยากแล้วนะ ลายมันเกิด มันเกิดอีกเทื่อหน้านั่น 10 ดอก มาหว่างทำอิดนั่นสองดอก บัดมาบัดนี้ห้าดอกพี่น้อง สุดยอดเนาะ กันอันตีต้นชงมาให้กินแหน่เด้อ โอ้ย <laughs> จักหาบ่อนสิชง ป้าด โตมึงเนี่ย ดอกใหญ่ๆ ตุ้ยๆ เลย สุดยอด ความอุดมสมบูรณ์เนาะ เพิ่นก็นี่ ยามเห็ดปวกก็ได้กินเห็ดปวกได้พี่น้องเอ้ย ป๊าด วางหันน่ะสองดอก เฮาก็ยังแกงแค่นั้นเนาะ ไปซื้อเอาหมากบวบกับยานางมายองใส่บัดนี้ ไผอีตูใส่พอ สุดยอด มากินนำกันเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อ มื้อนี้เด้อ แกงเห็ดสะคาม